วันนี้เรามาดูวิธีการถอนเงินง่ายๆจากแอป Droprich กันนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอป Droprich กดบัญชีมุมขวาด้านล่าง เลือกคำว่า Cash
เนี่ย
จำนวนเงินที่ถอนได้วันนี้ 5,968 บาทนะคะ นี่คือรายการสินค้าที่ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งเอง กดคำว่าถอน ใส่เลขบัญชีธนาคารที่เราต้องการจะรับเงินหลังจากนั้นเลือกใส่จำนวนเงินตามที่เราต้องการ
กินได้
วันนี้แขกจะมาถอนอยู่ที่
มาก็
5,900 บาทนะคะ
คุณได้สมองตีบ
1 Rich Point เท่ากับ 1 บาท กดถอน Rich Point
เอากินได้
หลังจากนั้นกดถอน Rich Point อีก1ที รอสักครู่นะคะ SMS กำลังจะมา
กูสั่งคือของในช้าง ตัง
643098
แล้วก็บอกว่าเป็นของน้องไหม
กดคำว่าถัดไป
จะ ช้างเขาโอนให้แล้วก็บอก
ดำเนินการสำเร็จ
แม่จะสั่งนี้ส่งไปเขาดูไง
ได้แล้วค่ะ